สวัสดีครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปยุโรปยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2025-26 รอบลีกเฟสนัดที่ 3 Feyenoord รอตเทอร์ดัมชนะพานาติไนกอส 3-1 เรดบูซาซิบวกพ่าย Ferencvaros บูดาเปสต์ 2-3 SC Braga ชนะเรดสตาร์เบลเกรด 2-0 โกอาเฮดอีเกิลส์ชนะ Aston Villa 2-1 FC สเตอูบูคาเรสพ่าย Bologna 1-2 SK บรานชนะแกลสโกเรนเจอร์ 3-0 โอลิมปิก Lyon ชนะ FC บาเซล 2-0 KRC เกงเสมอ Real Betis 0-0 Fenerbahce ชนะ VfB สตุตการ์ด 1-0 AS Roma พ่ายวิกตอเรียเพลเซน 1-2 แกลสโก Celtic ชนะ SK สตอมกราส 2-1 ยังบอยส์เบิร์นชนะลูโดโกเรสรัตกา 3-2 เซตาบิโกชนะนิส 2-1 ลีนพ่าย PAOK FC 3-4 โมโม FF เสมอดีนาโมซาเกรบ 1-1 Nottingham Forest ชนะ FC Porto 2-0 SC Freiburg ชนะ FC อูเทร 2-0 มัคคาบีเทลอาวีฟพ่าย FC มิดจิลัน 0-3 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของ FC มิดจิลัน SC Braga และโอลิมปิก Lyon มี 9 คะแนน ที่ 4 เป็นดีนาโมซาเกรบวิกตอเรียเพลเซนและไฟรบวกมี 7 คะแนน ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 คืนวันพฤหัสที่ 6 พฤศจิกายนเที่ยงคืน 45 นาที ดินาโมซาเกร็บพบเซตาบิโก สตอมกราสพบ Nottingham Forest สเวนาสเวดดาเรสตาเบลเกรดพบลีน FC มิดจิลันพบแกลสโก Celtic มัลโม FF พบพานาติไนกอส FC บาเซลพบสเตอูบูคาเรสต์ นิดพบ SC Freiburg FC อูเทรชพบ FC Porto เรดบูซาบวกพบโกอาเฮดอีเกิลส์คืนวันพฤหัสที่ 6 หรือเช้าวันศุกร์ตี 3 กลาสโกเรนเจอร์สพบ AS Roma PAOK FC พบยังบอยส์เบิร์น Bologna พบ SK บราน วิกตอเรียเพลเซนพบ Fenerbahce Real Betis พบโอลิมปิก Lyon SC Braga พบ KRC เกง Aston Villa พบมัคคาบีเทลอาวีฟ VfB สตุตการ์ดพบ Feyenoord รอตเตอร์ดัม Ferencvaros บูดาเปสต์พบลูโดโกเรสรัตกาขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ